สมเด็จพระชนกาธิเบศรเนี่ยท่านก็ไม่เคยสั่งเสียอะไรมามากมาย แต่สั่งเสียอยู่เรื่องเดียวที่เป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนัก คือต้องดำเนินการมูลนิธิชัยพัฒนาให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านจะอยู่หรือไม่อยู่
เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สาม ลานอีเดน ทรงเปิดงาน สามสิบ ปีชัยชนะแห่งการพัฒนา จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงก่อตั้งมูลนิธิชัยพัฒนา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีที่มูลนิธิได้ดำเนินงานช่วยเหลือราษฎรตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อันถือเป็นชัยชนะแห่งการพัฒนา ปัจจุบันมูลนิธิชัยพัฒนามีโครงการในความรับผิดชอบกว่า สองร้อย โครงการ ครอบคลุมในทุกด้าน อาทิด้านการเกษตร สิ่งแวดล้อม พลังงานทดแทน การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย และด้านความร่วมมือระหว่างประเทศโอกาสนี้ได้พระราชทานเรื่องเล่าเกี่ยวกับมูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อเป็นความรู้แก่ผู้มาร่วมงาน
สมเด็จพระชนกาธิเบศรเนี่ยท่านก็ไม่เคยสั่งเสียอะไรมามากมาย แต่สั่งเสียอยู่เรื่องเดียวที่เป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนัก คือต้องดำเนินการมูลนิธิชัยพัฒนาให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านจะอยู่หรือไม่อยู่เรื่องน้ำถูกปล่อย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้มีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเรื่องเล่าเกี่ยวกับการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งหลักใหญ่ๆ คือต้องการสร้างความสุขความเจริญให้กับคนไทยและพลเมืองโลก ซึ่งมีทั้งงานขุดบ่อน้ำบาดาลให้กับราษฎร การฝึกอบรมเพื่อให้ความรู้ด้านการเกษตรแก่กำลังพลทหาร เพื่อนำความรู้ไปถ่ายทอดแก่ชาวบ้านการพระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชและเมล็ดพันธุ์ข้าว และพระราชทานทุนการศึกษาเป็นต้น
เราให้ในด้านการศึกษาให้ทุนนักศึกษาวิชาการต่างๆ เช่นเรามีเราไปในภาคใต้ที่ตอนเกิดเหตุสึนามินี่เราก็ไปบูรณะโรงพยาบาล แล้วเสร็จแล้วไปให้ทุนนักศึกษาแพทย์พยาบาล แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่ไปทำงานนั้นก็ได้หลายโรงแล้วก็ประสบความสำเร็จ คือคือเราพัฒนาจนกระทั่งดี
งาน สามสิบ ปีชัยชนะแห่งการพัฒนาจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง สาม